เราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาเอาชีวิตรอดในฟาร์มลุงโทนี่นะครับ
ลุงโทนี่
เข้ามาดูนะอันนี้คือแบบนอนได้จริงๆนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะผมเราก็จะหาอาหารคือมันมีอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับผมในแบบฟาร์มลุงโทนี่นะตัวไหนดิมามามา
ตัวใหญ่เลยพี่ ไอ้คอไป มึงมาจับไก่แบบนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ข้าง
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan แล้วก็
และผมคลาสสิกนุ
โอเคนะครับทุกคนวันนี้นะผมเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาเอาชีวิตรอดในฟาร์มลุงโทนี่นะครับผ่มมาดูว่าวิธีการเอาชีวิตรอดระหว่างของ
ลุงโทนี
My Mesuan กับ
คลาสสิกนุ
ควักซิโนนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมถึงแบบฟาร์มลุงโทนี่คือแบบคือแบบกว้างใหญ่มหาศาลนะครับผมมาดูว่าเราแบบจะมีวิธีหากินหรือว่าอะไรต่างๆอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมของพี่โนก็เอาชีวิตรอดยังไงก็รอชมกันนะครับผม
นะครับ เราจะแข่งกันว่าวันนี้การเอาชีวิตรอดของสองช่องนี้ใครจะเจ๋งกว่ากัน
ใช่ครับผม ใช่ผมจะมี
อ่าให้คนดูคอมเมนต์นะครับผมไป
ใช่ผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน let's go โอเคนะครับทุกคนคือเรามาอยู่ในฟาร์มลุงโทนี่นะครับผมเราจะต้องใช้ประโยชน์จากฟางนะครับผมให้แบบยังไงครับผมให้แบบเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาสร้างบ้านฟางตรงนี้นะครับผมเพื่อแบบตอนนี้คือแบบช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนด้วยนะครับไงนะครับทุกคนแล้วก็เราเลยแบบต้องใช้แบบหลังคาในการบังฝนนะครับถ้าเกิดเราใช้เฉพาะฟางคือแบบมันอาจจะแบบไม่สามารถทำให้เราแบบอยู่ได้แบบสบายใจสบายบือนะครับผมโอเคนะครับผมอันนี้ผมก็แบบทำไม่ถูกทำไม่เป็นนะมาคุณมองขึ้นมาช่วยหน่อยครับ
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะสร้างเป็นบ้านฟางแบบ My Mesuan เลยนะซึ่งแบบสร้างให้แบบมันนอนในฟางได้คือแบบมันแบบนอนได้ครับผมอยู่ได้แล้วก็ก่อไฟบนฟางได้นะครับผมถ้าเกิดมันไหม้ก็คือลุงโทนี่ก็จะมาไลฟ์สดนะครับผม มา โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมบ้านกองฟางของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมอื
โอ้
คือแบบก็ไม่อยากจะโชว์ไม่อยากจะโม้นะอันนี้คือแบบการสร้างบ้านกองฟางแบบง่ายๆแล้วก็แบบมั่นคงแข็งแรงแล้วก็กันน้ำกันฝนการอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะผมโอเคซึ่งตอนนี้นะผมบ้านของเราก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวแบบผมจะเข้ามาให้ดูนะทุกคน นี่นะผม
โห
โอ้
อู้
โอ้สุดยอดแล้วเนี่ย
โอ้โห
ดูสิทุกคน โอ้โหโอเคนะครับทุกคนอันนี้ก็คือบ้านกองฟางของเรานะผมนี่ตอนนี้เดี๋ยวแบบผมอยากให้ดูภายในนะผมนี่ภายในเราก็แบบสามารถนอนได้นะก็เหมือนแบบประมาณถ้ำประมาณอะไรลองดูครับคุณผม
ประมาณครับ
นี่เนาะสุดยอดเลยอันนี้เวลาแบบเรานั่งสมาธิเราแบบนั่งกินข้าวกินอาหารอะไรต่างๆคือแบบมันก็สามารถป้องกันสิ่งอันตรายใดๆได้นะครับผมเพราะว่ามันจะมีช่องทางเข้าทางนี้ทางเดียวนะผมดูมาเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานผมลองแบบเข้ามาดูนะอันนี้คือแบบนอนได้จริงๆนะทุกคนบ้านกองฟางของเราดูเข้ามาเข้ามาคุณพง
ใช่ครับ โอ้โห
ดีเนาะ
เย็นเจี๊ยบ
ถ้ามีแบบ
อืม
ถ้ามีแบบสาวๆมาด้วยนี่คือแบบ
โอ้โห
ไม่อยากจะบอกนะทุกคน
เนี่ยจะบอกเหมือนกัน
ใช่ โอเคซึ่งแบบตอนนี้ก็คือเราก็แบบทำบ้านกองฟาง
ครับ
ที่แบบที่พักของเราได้แล้วนะอันนี้คือใจกลางฟาร์มลุงโทนี่เลยนะครับทุกคนโอเคตอนนี้ก็คือแบบ โอเคแล้วตอนนี้คืออย่างน้อยคือบ้านกองฟางของเราก็คือแบบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เราสร้างแบบจะมีแบบไม้ไผ่แบบมาดามกองฟางของเราไว้นะครับทุกคนนี่นะที่จริงอันนี้ก็จะคือฟางก้อนนะครับผมนี่นะดูนะครับทุกคน
เฮ้ย
นี่ ฟางก้อนครับผม
โอ้โห
แต่ว่าฟางมันค่อนข้างที่จะคันนะแต่ว่าถ้าเกิดไม่โดนตัวเรามันก็จะไม่ค่อยเป็นอะไรครับผมเดี๋ยวเราไปจะไปทำอย่างอื่นกันต่อนะครับทุกคน
ใช่
โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้คือแบบเราก็ได้สร้างแบบ บ้านฟางของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมคือแบบเหลือตอนนี้นะผมเราก็จะหาอาหารนะครับผมโดยการที่แบบคือมันมีอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับผมในแบบฟาร์มลุงโทนี่นะแต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราแบบมีกันไม่กี่คนนะหาแบบอะไรตัวเล็กๆกินก็ได้นะพวกแบบหมูเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนหรือว่าหมูป่าแต่ว่ามันมันอาจจะใหญ่ไปนะผมหาไก่สักตัวหนึ่งก็ได้ทุกคนเฮ้ย นี่นะทุกคนคือแบบ วัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับผมอันนี้คือแบบเวลาใครอยากจะมาที่ฟาร์มก็มาได้เลยครับผมนี่ครับมันมีอะไรแบบเยอะแยะมากมาย
โอ้เนี่ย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 เออพอดีเลย
ใช่ทุกคน
หลุดพิษ
เดี๋ยวเราไก่ลุงโทนี่สักตัวนะครับทุกคนทำแกง ตัวไหนดิมามามา
ตัวใหญ่เลยพี่
มาพ่อ โอ้โห โอ้โห
ไอ้คอไป มึงมาทำอะไร มึงมาทำอะไรมึงออกไปจากฟาร์มกูเลยเหี้ยมึงมาจับไก่อะไรตรงนี้ มันแตกตื่นกันไปหมดแล้วรอบที่แล้วก็หมูป่ากูไปแล้วรอบนี้มึงจะมาจับไก่อีกมึงเอาไก่เนี่ยไปปล่อยเอาปล่อยไว้ข้างในมึงมาจับไก่แบบนี้ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ข้างเพราะว่ามันอยู่ข้าง
ทำไมเธอถึงใจร้ายกับฉัน
ไอ้กบ ไอ้ ไปโอ้ย เอ้ยมากระชิบหายกูหมดพอดีไอ้สัตว์เอ้ย มึงไปงั้นมึงตามลูกพี่มึงไปเลยนะไอ้
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วหัวไก่คือแบบมันแบบน่ากินแบบละมุนละม่อมอะครับทุกคนอันนี้คือฝีมือของจิรายุนะครับทุกคนลองชิมดูสิ
นี่ใช้ช้อนอันนี้
มึงยังไม่กลับกันเหรอกบ
ก็มา ไก่ที่ฟาร์มลุงก็ต้องทำกินที่นี่จ้ะ
กูว่ามึงควรจะกลับได้แล้วแล้วมึงเอาไก่กูมามึงมาทำแบบนี้ได้ยังไง
ใจเย็นๆสิครับ อันนี้ผมทำให้กินนะครับ
กูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะกบ
เมื่อผมแบบ อยากทำให้กินนะครับแล้วก็ผมแบบ นั่นแหละครับ
มึงควรจะกลับได้แล้ว
ใจเย็นครับคือคนเรา พอมันมีอายุมันก็เริ่มมีความดัน ความโมโหความอะไรคือแบบเราจงปล่อยวางครับเพราะอันนี้ผมทำให้กินนะครับไก่ที่ฟาร์มมันก็มีเยอะแยะ
กูเหนื่อยอ่ะ มึงมาทุกครั้งเลยกูต้องแบบเดี๋ยวหมูป่าเดี๋ยวมาไก่กูอะไรอ่ะกบแล้วกูไล่มึงแล้วมึงไปกูมึงก็ยังมาทำเนี่ยเปลืองอะไรในครัวกูเนี่ยเปลืองแก๊สเปลืองน้ำปูน้ำปลาผงชูรสกู
ทำให้กินครับอันนี้ผมไม่ได้ผมทำเพื่อส่วนรวมครับ
ส่วนรวมอะไรมึงไปทำที่บ้านมึง
ใจเย็นครับลองแบบเงียบสงบเดี๋ยวนี้พอดีผมแบบมีพี่นุ้ด้วยพี่นุ้พอดีผมมาทำคลิปที่ฟาร์มลุงก็แบบต้องสนับสนุนครับเด็กรุ่นใหม่
ไอ้หนูก็มาอีก
ครับ
พวกมึงจะจองล้างจองผ่านกูไปถึงไหนวะกบ
มา เดี๋ยว เดี๋ยวช่วยแบบไปแบบ ชิมอาหารนะครับเพราะเราแบบ ดีลกันนะว่าแบบ เออแบบเดี๋ยวให้ลุงมาเป็นกรรมการ
กรรมกรรมอะไร
ที่เนี่ยครับกรรมการว่าใครจะกินอร่อยสุด
โอ้
ใจเย็นครับ ถ้าเดินนั่งเดี๋ยวผมตักให้เข้าใส่ในปากครับ
กบเอ้ย
เดี๋ยวเราไปให้ลุงชิมใช่ไหมครับ
จะดีเหรอ ไม่แล้วเมื่อกี้เขา กบต้องบอกแล้วกบชวนพี่มานะคือพี่
ครับ
ทำได้เหรอ
ทำได้
ไม่อะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมีแกงปลากับแกงไก่นะแล้วให้ลุงตัดสินว่าปลากับไก่ในฟาร์มลุงเนี่ยอะไรอร่อยกว่ากัน
ใช่ครับมันสามารถแกงอย่างนี้สามารถกินอยู่ในฟาร์มเอาชีวิตรอดได้ไหม
อ่าอยู่ในฟาร์มก็เอาชีวิตรอดได้ไม่อดตาย
ลุงครับ ฝาก ลองชิมให้ดูหน่อยครับ
อยู่ทางนี้
อะไรของพวกมึงอีกเนี่ย
อ่ะอันนี้ที่ผมแข่งเอาชีวิตรอดกันไงอันนี้ไก่อันนี้คือทำอาหารแล้วก็เหมือนแบบอยากให้ลุงช่วยตัดสินหน่อยว่าของใครจะ อ่าดีดีกว่า
เอาปลาในบ่อกูเอาไก่ในฟาร์มกูมึงยังจะให้กูมาเป็นกรรมการอีก
มันเป็นคอนเทนต์
ใจดีขนาดนี้ครับ
กูไม่ได้ใจดีกับมึงเลยตอนนี้พวกมึงก็มาแล้วก็มาอยากกินอะไรเดี๋ยวกูซื้อมาให้ทำกิน
อันนี้เอาไว้ขายแล้ว
ใช่ ประกบบอกว่าพี่บอกว่าเอาชีวิตรอดได้ ในฟาร์มลุงคือมีพื้นที่เล่น
ใช่ครับ ลองชิมให้ดูหน่อยครับว่าแบบ สองคนเราเนี่ย
มันไม่คิด
ลุงแบบ
มันคิดมันจบไม่ลงอ่ะ
ปากปากลุงนี่
แล้วพวกมึงต้องจบนะ
ชอบได้ครับ
พอกูตัดสินแล้วปุ๊บปิดคลิปแล้วก็กลับบ้านเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่ตามกูไปที่ตลาดอีกนะตามกูไปร้านก๋วยเตี๋ยวอีกนะ
ไม่เราคิดที่กวางหันทำปะ
ความหันได้ใช่ไหมครับ
กวางอะไรกบมึงจะไปเอากวางกูอีกเหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับ มาลองชิมให้ดูหน่อยครับ
เอาคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วกัน
ใช่ครับนี่ครับมาลองอยากชิมอันไหนก่อนครับ
อันนี้
เพื่อเป็นอยากให้ผมเป็นมาเป็นเชฟกระทะเหล็กที่ฟาร์มรุนโทนี่นะครับ
น้ำลายมึงกระเด็นลงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
แก้น้ำแก้น้ำ แก้น้ำเพราะว่ากินแต่ละครั้งมันต้อง ล้างปาก มันต่อได้เลยครับ โอ้โห
อันนี้แกงปลาหน่อไม้ครับหน่อไม้กับตรงกอไผ่ครับ
เอาหน่อไม้กูอีก
<laughs> มันแค่ที่ฟาร์มลุงนี่ก็อุดมสม หมดแล้วครับ แต่ที่นี่นี่ สรุป
มาไม่แดกทั้งคู่ไอ้เหี้ยไป ไป ไปไหนก็ไปแล้วอย่าตามกูไปร้านก๋วยเตี๋ยวอีกนะไอ้สัตว์
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ลุงเป็นอะไรวะไหนลองงั้นเราตัดสินกันเองไหม
แบบเลยเหรอครับ
เออลองเปลี่ยนกันชิม
อืม มันก็อร่อยครับ
อืม เนื้อไก่ฟาร์มลุงก็ดีนะเนี่ย
แต่ปลาปลาก็อร่อยครับผม
เนื้อแน่นเลย อืมอุ้ยปลาเยอะ
เยอะเลยครับ
ชวนเพื่อนมาเอาชีวิตรอดอีกดิ
แต่ใครที่ดูคลิปนี้ก็มากันทั่วประเทศเลยนะครับเพราะว่าสามารถมาได้แล้วลุงโทนี่เขาใจดีอยู่แล้วเขามอง
ปิดคลิปได้แล้วไอ้สัตว์ปิดคลิป